สวัสดีทักทายกันบนถนนค่ะกำลังไปงานแฟร์เป็นภาพบรรยากาศที่เราไปงานแฟร์ของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา บริเวณจัดงานของงานแฟร์นี้นะคะ จะเป็นสถานที่โดยเฉพาะเรียกว่า New York State Fair เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองซีราคิวของรัฐนิวยอร์กอยู่ตรงกลางของรัฐค่ะ เราขับรถประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากบ้านเราเนาะ เห็นป้าย State Fair แล้วค่ะ วาร์ปกันมาที่อาคารนี้เลย ตามเข้ามาดูกันค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีสินค้าหลาย ๆ อย่างที่มาเปิดบูธขายนะคะ ใครสนใจอะไรก็สามารถเลือกซื้อจับจ่ายกันได้เลยค่ะ บางอย่างที่เป็นสินค้าหรือว่าบริการใหญ่ ๆ ก็จองไว้แล้วก็มีเหมือนกับ contact ไว้นะคะ แล้วก็ไปที่บริษัทโดยตรงเนาะ ก็มีหลายอย่างค่ะ เลือกซื้อกันได้เลย ส่วนใหญ่เราก็จะผ่านๆค่ะ ราคาบางอย่างก็ค่อนข้างแพงน้องหมาน่ารักมากเลย เรามีแต่น้องแมวค่ะ แบบนี้ที่ไทยก็มีเนาะ แต่ที่นี่ก็ถือว่าราคาแพงกว่าเนาะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพ
ก็โอเคอยู่นะ
นะคะ ก็ดูผ่านๆไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานแฟร์เลยนะคะ หลายๆคนก็จะมาเช็คอินถ่ายรูปค่ะ เป็นที่ระลึกนะ ครอบครัวเราก็จะมาถ่ายรูป แล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็น memory ของครอบครัวเราทุกปีค่ะ เด็กๆก็จะโตขึ้นทุกๆวัน นี่ก็คือครอบครัวเล็กๆของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ เป็นประติมากรรมทราย Sand Sculpture ที่เปลี่ยนไปทุกปีค่ะ แต่ละปีก็จะมีธีมแล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ ตามมาดูกันค่ะเพื่อนๆ
Around. So let's turn around. Celeste, we forgive you.
Uh-oh.
The quicker we get done, the quicker we can go for the ride. นิชา Why? <laughs> Okay, ask smile.
ครอบครัวเรามีมนุษย์แม่และมนุษย์พ่อที่ถ่ายรูปและก็เก็บวิดีโอลูกๆเยอะมากค่ะ จะสังเกตดูว่าวันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะคะ เรากลับมากันอีกครั้งในวันนี้ค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วเด็กๆยังเล่นเครื่องเล่นกันไม่จุใจนะคะ วันนี้ก็เลยไปซ่อม
เราก็กลับไปเช็คอีกครั้งนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือที่แตกต่างกันไหมนะกับเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นแตกต่างกันไหมคะ ว่ามีตรงไหนเพิ่มเติมไหมสำหรับเราคิดว่าเหมือนเดิมแต่รวมๆเก็บงานค่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งอาคารของงานแฟร์ค่ะ เราจะมีคอนเทนต์งานแฟร์มาอีกนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching. See you next one. Bye.